ไม่รู้เป็นไง ตั้งแต่ได้เห็น พี่บ่าวก็เป็นคนนั่งในหัวใจ ยอมทำทุกอย่าง เพื่ออยากอยู่ใกล้ ยกทั้งหัวใจ ให้พี่บ่าวครอง คนหลงในรัก มักมองไม่เห็น ปากพูดไม่เป็นเหมือนถูกจำจอง หูไม่ได้ยินฟังไรไม่คล่อง นางน้ำตาน้องยังไม่รู้ตัว ก็เป็นพันนี้คนมีความรัก ก็มีความรัก มันสุขยิ่งนัก ไม่พักในหัวใจ อย่างเม็ดฝนพรางพรมระรัว รักจนลืมตัวไม่ลืมหูลืมตา พี่บ่าวรู้ไหมว่าใครคิดถึง กระซิบให้ซึ้งถึงดวงดารา บากบอกตรงๆหลงจริงพี่จ๋า เมื่อไรพี่ยาจะหันมารักน้อง ก็เป็นพันนี้คนมีความรัก สุขใจยิ่งนัก แม้ไม่ได้หยุดพัก หัวใจก็ไม่กลัว ดังเม็ดฝนพรางพรมระรัว รักจนลืมตัวไม่ลืมหูลืมตา พี่บ่าวรู้ไหม ว่าใครคิดถึง กระซิบให้ถึงถึงดวงดารา อยากบอกตรงๆหลงจริงพี่จ๋าเมื่อไรพี่ยาจะหันมารักน้อง ก็ขอโทษด้วยนะคะ อ่านไม่ทัน <laughs>